วันนี้พามาชมพิมพ์หลวงพ่อปานขี่ปลาจีนหรือเขาเรียกว่าปลามังกรพิมพ์เนี้ยพิมพ์ย่อยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองพิมพ์ก็คือ ปลาจีนใหญ่แต่ปลาจีนเล็กนะครับส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าปลาจีนใหญ่ก็คือปลามังกรนะอันนี้จะเป็นขี่ปลาจีน นะ แม่พิมพ์เนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยภาพของหลวงพ่อปานเนี่ย ศิลปะของแม่พิมพ์เนี่ยจะมีช่างแกะที่มีความแตกต่างนะอย่างพิมพ์เนี้ยนะครับจะมีความละไม้คล้ายกับพิมพ์ ขี่เม่นมังกรซึ่งเชื่อได้ว่านะเป็นช่างเดียวกันแกะพิมพ์ดูจากศิลปะการแกะนะไม่ว่าจะเป็นตัวอะกับ ตัวมะนะครับเส้นสายตัวมะหรือตัวอุนะเส้นสายตัวอุ ถือว่ามองได้ว่านะครับลักษณะศิลปะแบบนี้เป็นช่างเดียวกันแกะแต่ในเรื่องของเนื้อหานะจะเทียบกันไม่ได้เพราะเวลาการสร้างพิมพ์เนี่ย สร้างจากช่างเดียวกันแต่เวลากดเนี่ยคนละคนกดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเรามาดูที่องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นพระที่ผ่านศึกนะครับการใช้มาอย่างหนักนะครับโหดมากๆนะ ความเก่าของเนื้อเนี่ยนะองค์นี้ ไม่ถึงขนาดชำรุดนะครับแต่ต้องบอกว่าทรุดโทรมค่อนข้างเยอะเพราะว่าผ่านการใช้นะครับไม่หักนะครับไม่หักไม่ซอก นะองค์นี้ผงยังอยู่ นะถึงแม้จะจุกหลุดนะครับตัวปิดเนี่ยหลุดนะตัวปิดเนี่ยจะเป็นผงผสมปูนหลุดไปแต่ผงข้างในยังอยู่ยังถือว่าเป็นพระสมบูรณ์นะครับที่ใช้ได้ นะที่ยังนำไปใช้ได้สบายใจนะครับเพราะผงยังอยู่นะดูเนื้อนะครับเนื้อเนี่ยประกอบไปด้วยเม็ดทรายเม็ดกรวดนะครับซึ่งเป็นกรวดลักษณะของ กรวดดินขุยปูรูอุดตันนะครับถ้าตามโบราณต้องเป็นดินขุยปูรูอุดตันนะครับแต่สมัยใหม่อาจจะเล่นเป็นทรายเสกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ลักษณะของ เม็ดกรวดเม็ดทรายก็เหมือนเหมือนกัน จะเล่นเป็นยังไงก็ได้นะครับความเข้าใจเท่านั้นนะครับถึงจะได้พระ